สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องกระแสความนิยมที่เรียกว่ายังไม่ห่างหายไปง่ายๆนะคะของหนังเรื่อง The Hunger Games ที่เข้าฉายในบ้านเราไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว แล้วก็ยังมีกระแส ต่อมาอีกเรื่องของหนังสือ นะคะที่ได้รับการแปลเป็นภาษาไทย ไม่ทราบพี่วีนาได้อ่านหนังสือหรือยังคะหรือว่าดูหนังไปแล้ว
ก็อ่านฉบับภาษาอังกฤษไปแล้วอะค่ะสามเล่มแล้วก็หนังก็ดูไปแล้วหนึ่งรอบ
อืม
แต่ว่าตอนนี้หนังสือขาดตลาดอยู่
หนังสือขาดตลาดไปแล้วนะคะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยมีสามเล่ม ตอนนี้เนี่ยที่ขาดตลาดก็คือทั้ง ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วย
อืม
ค่ะแต่ว่าตัวหนังเนี่ยเพิ่งทำจากเล่มเดียวคือ Hunger Game ก็มีเล่มที่สองคือ Catching Fire แล้วก็เล่มที่สาม Mockingjay ซึ่งคาดว่าด้วยความสำเร็จเนี่ยจะมีการทำหนังภาคสองขึ้นอีก
อืม
แล้วคุณต้นดูหรือยังคะ
ยังค่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องราวของหนังแล้วก็เรื่องราวในหนังสือนะคะว่า มีเรื่องราวเป็นยังไงเราให้ท่านผู้ชมได้ไปติดตามกันเองละกัน
ค่ะ
พูดถึงหนังสือละกันค่ะที่มีกระแสอยู่ในอาจจะในเว็บพันทิปหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ทราบว่ามีเรื่องเกิดขึ้นอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วมากระแสหนังสือเนี่ยมาก่อนมาตั้งแต่ปลาย ปีเลยคือ มีคนเนี่ยเอาฉบับแปลมาเทียบกับฉบับภาษาอังกฤษแล้วก็พบว่าการแปลเนี่ย
อืม
คุณภาพค่อนข้างแย่คือไม่ใช่แปลไม่สละสลวยแต่เป็นแปลคำความหมายผิดอะค่ะเช่นบางคำที่เป็น keyword เนี่ย สมมุติว่าบอกว่า ลวนลามเนี่ยก็แปลว่าปลุกปล้ำ หรือว่าคำว่าดูแลกับ
อืม
ก็ไปแปลว่ามองหา แล้วหรือว่าคำ ว่าหน้า ฟกช้ำ
อืม
ซึ่งเป็น keyword ในประโยคนั้นๆเนี่ยก็เป็นว่าหน้าหมองเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคนที่อ่านทั้งสองฉบับเนี่ย ก็จับใจความแล้วก็มาแปลเทียบให้ดูในพันทิปก็เกิดกระแสขึ้นมาว่า
อื ม
ทำไมหนังสือที่ได้รับการแปลถึง30ภาษาเนี่ยแล้วโด่งดังไปทั่วโลกเนี่ย ถึงไม่ได้รับการแปลที่มีคุณภาพเหมือนกับที่เราเคยได้จากแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับแรกฉบับที่สองนะคะ
ค่ะ Hunger Game นี่เป็นภาคแรกของทั้งสามภาค
ค่ะ
หนังสือนี่คือเพิ่งจะแปลภาคนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งสามภาคแต่ที่ผิดเนี่ยเขาก็ยกมาทุกภาค
ทั้งสามภาค
แล้วก็กว่าที่ตัวผู้จัดพิมพ์เนี่ยจะได้รับ
อืม
ข้อมูลว่าแปลผิดเยอะหรือว่า feedback พวกนี้เนี่ย ก็คือพิมพ์ไปแล้วขายไปแล้วขายหมดแล้วก็ยิ่งงานสัปดาห์หนังสือที่ผ่านมาเนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลย
อืม ว้าว
แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็รับทราบแล้วก็ได้ไปแก้ไขโดยที่ล่าสุดนะคะเขาก็
ค่ะ
จ้างคนแปลคนใหม่
จ้างใหม่เลยเหรอคะ
ค่ะเพราะว่าที่แปลมาสามเล่มเนี่ยคือ บอกตามตรงว่าถ้าอ่านภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยจะรู้เลยเพราะเรื่องเนี้ยมันจะมีความรู้สึกของตัว character แต่ละอันเนี่ยซึ่งลึกหรือบางคำเนี่ยมันจะเป็น คำพูดที่ค่อนข้างที่แบบ เรียกว่าอะไรคะ sarcastic แบบ
ประชดประชันเสียดสี
ประชดประชันอยู่ในท่าทีหรือว่า
ค่ะ
มันทำให้อรรถรสของเรื่องเนี่ยผิดไป
ด้อยลงนะคะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะว่าข่าวดีหรือข่าวไม่ดีถ้าคุณต้นอยากอ่านเนี่ยก็ซื้อไม่ได้
นั่นสิคะ
ก็คือไม่มีแต่ข่าวดีก็คือว่าถ้าหนังสือฉบับแปลวางแล้วนะคะปลายปีนี้ก็จะเป็นฉบับที่
ทำยังไงดี
แปลดีขึ้นเพราะว่าเขาคงจะ สกรีนอะไรเรียบร้อยซึ่งล่าสุดเนี่ย เห็นแจ้งว่าเดือนตุลา
อืมถ้าใจร้อน
อย่างเร็วสุดนะคะ
อยากอ่านภาษาอังกฤษเลยนี่
ก็ได้ค่ะจริงๆแล้ว
ยากไหมคะ
ไม่ยากเพราะว่ามันเป็นหมวดจริงๆแล้วมันอยู่ในหมวดวรรณกรรมเยาวชนเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่ง บอกได้เลยว่าใครที่เรียนจบ มหาลัยพออ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ย สามารถอ่านได้แล้วก็ได้อรรถรสดี และแต่ตอนนี้เนี่ย ก็ขาดตลาดเหมือนกันนะคะถ้าสนใจซื้อเนี่ยก็คือคุณต้นก็เข้าไปซื้ออีบุ๊กได้ไม่ว่าจะเป็น Asia Book หรือว่า Kindle ค่ะ
ค่ะ